ABS เตือนนะครับ ก็มาจากหลายสาเหตุก็อาจจะ น้ำเข้าขี้โคลนเข้าอะไรมั่งครับ บางทีก็ คันนี้ก็ ยางหุ้มเพลาขาดนะครับ แล้วก็ พอเปลี่ยนเสร็จมันก็เตือนนะครับ ก็อาจจะเป็นที่ จระบีนะครับจระบีมันเข้าไปเกาะ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ เราก็ ลองเช็ดดูก่อนนะ เช็ดให้เอี่ยม มันจะมี4ล้อนะ แต่มอเตอร์ไซค์บางรุ่นมีแค่ล้อหน้า แต่ควรจะมี4ล้อ ABS นี่สำคัญนะครับ ก็ตอนที่เราเบรกแรงๆ มันจะย้ำให้เรานะ เราเบรกกระทันหันจะย้ำให้เรา แต่ถ้าไม่มีเราก็ย้ำที่เท้าเอง แต่บางที ABS มันก็ทำงานช้าก็มีนะครับ บางทีแบบสภาพอากาศอะไรเงี้ย ถ้าเบรกไม่อยู่เราก็ ถ้า ABS เบรกไม่อยู่เราก็ต้องย้ำนะครับ เพราะมีหลายคนก็พลาดไปลอดตูดเขาก็หลายคันนะครับ ก็อย่าไปมั่นใจระบบไฟฟ้านะ เพราะว่าบางทีความชื้นร้อนมากไปเย็นมากไปก็อุปกรณ์ไฟฟ้าก็บางทีก็ทำงานเพี้ยนนะครับ ลองเช็ดดูนะครับ ถอดเช็ดดูถ้าไม่หายก็ ให้ที่ศูนย์ที่อู่เช็คนะครับ ว่าสายเส้นไหนเสียนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ถ้า BM Benz นะครับ ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ เวลาเปลี่ยนผ้าเบรก ถ้าเป็นของแท้เขาจะแถมตัวเนี่ยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ ABS นะ BM Benz ต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะแถมมาเลย ถ้ายี่ห้อดีๆนะเขาจะแถมตัวเซ็นเซอร์มาเลย4ล้อนะเปลี่ยนคู่หน้าก็มีเซ็นเซอร์ให้2ตัว เปลี่ยนคู่หลังก็มีเซ็นเซอร์ให้อีก2ตัวนะ BM Benz จะต้องเปลี่ยนทุกครั้ง ถ้าเบรกยี่ห้อดีๆเขาจะแถมให้เลยนะ แล้วพวก ลูกหมากกันโคลงก็บางทีมันแตกนะ แต่มันยังฟิตนะครับ ไม่ดังเนี่ยเราก็หยอดน้ำมันได้ หยอดน้ำมันหรือถ้าจระบีก็ต้องจระบีชนิดที่เป็นน้ำนะครับ เป็นเนื้อไม่ได้นะ เป็นเนื้อกัดพังนะ เป็นเนื้อเงียบนะ กัดพัง เป็นน้ำมันไม่กัดนะครับ